อยู่ตรงไหนก็ ให้เลือกเอาที่สมัครใจ สมัครหนองคอง ก็อยู่หนองคองสมัครโนนสมบูรณ์ก็อยู่โนนสมบูรณ์ อยู่อย่างนั้นมันจึงวิเวก ถึงจะไม่ไกลบ้านมาก แต่สภาพสิ่งแวดล้อมมัน มันพาให้ มีความรู้สึกว่าวิเวก หลังจาก ฉันเรียบร้อยแล้วมันก็มันก็อยู่คนเดียว ถึงจะอยู่ด้วยกันสององค์ก็มันก็อยู่องค์เดียว เพราะต่างองค์ก็ต่างอยู่หลังจากฉัน เรียบร้อยแยก กันไปที่กุฏิ นั่นสถานที่อย่างนั้นละ จึงเป็นสถานที่ขัดเกลากิเลส เพราะสิ่งที่มันจะ ไหลมาทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย มันมีน้อย ที่มันยังมีอยู่บ้างก็เนื่องจากใจของเรานั่นแหละ ในเมื่อมันไม่สงบมันก็ออกไปเที่ยวแสวงหา หาสิ่งที่จะมา เสริมสร้างบำรุงบำรุงกิเลส อันนั้นเป็นเรื่องของกิเลส มันเป็นธรรมดาของกิเลสมันจะต้องเป็นอย่างนั้น เรื่องของใจของเรา จะเป็นเรื่องของใจ จะเป็นเรื่องอย่าง จะเป็นอย่างเรื่องของกิเลสไม่ได้ มันมี การแสดงออกมีการ ปรุงการคิดไปในลักษณะ ไปแสวงหา เรื่องของกิเลสมีลักษณะเป็นอย่างนั้น เรื่องของธรรมะที่เกิดจากจิตจากใจ มีการคิด มีความคิด เกิดขึ้นในจิตในใจความคิดนั้นเป็นไปในลักษณะที่ แก้ปัญหาใจความคิดอันเกิดจากใจที่เป็นธรรมะ ความคิดทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นไปเพื่อการขัดเกลาแก้ไข ปัญหาของใจ จึงว่าเรื่องของความคิดอันเกิดจากใจเป็นธรรมะ เรื่องของความคิดอันเกิดจากใจ เป็นกิเลส เป็นคนละลักษณะ ส่วนใจของเรานั้น เขาไม่มีความคิดความอ่านอะไร ไม่มีความคิดความอ่านไม่ใช่ว่าใจไม่รู้ ไม่ใช่ใจไม่มี ใจมีอยู่ ใจคือความรู้ความรู้ในระหว่างนะที่เป็นธรรมชาติของใจนั้น เขามี ความรู้อยู่ เฉยๆมีความรู้อยู่เป็นปกติของเขาจึงเรียกว่าใจคือธาตุรู้หรือความรู้ ความคิดความอ่านทั้งหลาย เกิดเอาเกิดจากใจใจนี่หลักไปคิดไปอ่าน ถ้าหากว่าใจของเรามีธรรมะเป็นหลัก ความคิดความอ่านนั้นก็เป็นอรรถเป็นธรรมเป็นไปเพื่อประโยชน์แก่ตนและสังคม ส่วนรวมทั้งหลาย แต่ความคิดของเราเกิดจากใจ เกิดจากกิเลสที่แอบแฝง ฝังแน่นอยู่ในจิตในใจมีการแสดงออกมา เป็นความคิดขึ้นความคิดนั้นเป็นไปเพื่อการแสวงหาแสวงหาทั้งนั้น เพราะกิเลสมันหิวทุกอย่าง รูปมันก็หิวเสียงมันก็หิวกลิ่นมันก็หิวรสมันก็หิวการสัมผัสมันก็ต้องการ จึงว่า ความคิดอันเกิดจาก อำด้วยอำนาจของใจ คิดไปเพื่อในการที่จะแสวงหาทั้งนั้น เรื่องของธรรมก็เรื่องของกิเลสจึงเป็นคนละลักษณะ ลักษณะของกิเลสเป็นไปเพื่อการแสวงหาธรรมตัณหาก็คือความแสวงหา เรื่องของธรรมะก็คือการที่จะปล่อยจะวางที่จะถอดจะถอน นี่เรื่องของธรรมะเป็นอย่างนั้น ท่านจึงสมมติว่า เป็นสติสมมติว่าเป็นปัญญาปัญญาคือความคิดที่เกิดจากใจที่เป็นธรรม ในเมื่อใจเป็นธรรมความคิดออกจากใจนั้นท่านเรียกว่าปัญญาปัญญา มีการคิดการอ่านไปอย่างไรคิด ความคิดความอ่านนั้นเป็นไปในลักษณะแก้ปัญหาใจ แก้ปัญหาใจที่ไปติดไปคล้อง ไปแก้ปัญหาใจที่ไปยินดีและยินร้าย แก้ไปปัญหาไป ใจที่ แก้ปัญหาใจที่ไปรักไปชัง คำว่าปัญญาปัญญาก็เกิดจากใจที่ มีธรรมะ เป็นหลักเป็นหลัก ฝังลึกอยู่ในจิตในใจ ในเมื่อมีธรรมะฝังอยู่ในจิตในใจ นี่ความการแสดงออกของจิตของใจก็เป็นไปในลักษณะที่เป็นไปเพื่อเป็นประโยชน์ของใจ และเป็นประโยชน์แก่สังคมส่วนรวม เป็นประโยชน์จนกระทั่งวงการพระศาสนา ประเทศชาติ แต่ความคิดอันเกิดจากกิเลสนั้นเป็นไปในลักษณะที่จะบั่นทอนอย่างเดียว ทำลายลบล้างจนกระทั่ง จนกระทั่งตนเองก็หาความร่มเย็นเป็นสุขไม่ได้มีแต่ความร้อนรนกระวนกระวายด้วยอำนาจของกิเลสมันแผดมันเผา โดยอำนาจของกิเลสมันร้อนแล้วก็ไปหาเชื้อข้างนอกมา ในเมื่อ ในเมื่อไฟมันเจอเชื้อมันก็ลุกขึ้นมา นี่ จึงเรียกว่ามันมีแต่ที่จะแผดเผาหา กิเลส ในจิตในใจดวงใดที่จะเมตตาสงสาร ในใจใจใจที่กิเลสตัณหามัน มันแอบแฝงอยู่นั่น มีแต่ที่จะทำลายอย่างเดียว จึงว่าการปฏิบัติธรรมก็คือการที่จะทำลายตัวที่มันมุ่งทำลายจิตใจของเรานั่นเอง การที่จะมีโอกาสทำลายตัวตัวอันตรายตัวกิเลสที่มันมุ่งทำลายจิตใจของเรานั้นต้องอาศัยธรรมะที่เป็นสปายะ และอาศัยเสนาสนะที่สปายะด้วย เสนาสนะสปายะก็หมายถึงสถานที่สงบวิเวกหลีกเร้นมีโอกาสได้ประกอบความภาคความเพียรมีโอกาสได้เดินจงกรมนั่งภาวนาได้อย่างเต็มที่ พระพุทธเจ้าท่านสรรเสริญท่าที่สถานที่สงบวิเวกไว้มาก จึงว่าใครมีความประสงค์ที่จะปลีกที่จะหลีกเล่นไปหาประกอบความภาคความเพียรในสถานที่ สงบวิเวกอันนั้นก็ให้พิจารณาตามอัธยาศัย ใครยังไม่สะดวกในการที่จะหลีกเล่นไปตามลำพังอันนั้นในเมื่อเสนาสนะพออยู่พออาศัยและก็สะดวกสบายในการประกอบความภาคความเพียรก็ อ่า ก็ก็พักก็ก็อยู่กันไป ถึงจะมากกันมันก็ไม่มีปัญหาอะไร ต่างคนก็ต่างมุ่งในการที่จะทำลายข้าศึกที่มีอยู่ในจิตในใจ นี่เรียกว่ามีความเห็นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันคำว่าข้าศึกก็หมายถึงตัวอันตรายหรือสิ่งที่จะเป็นอันตรายแก่ใจหรือจะหมายถึงคำว่าพวกกับกิเลสก็ไม่ผิด หรือว่ามุ่งในการที่จะดับฟืนดับไฟดับฟืนดับไฟ ที่มีอยู่ในจิตในใจให้มันหมดมันสิ้นอันอันนี้จะพูดอย่างนี้ก็ถูก ถึงว่าจะมากกันมีความประสงค์มีความ ต้องการมีการกระทำมุ่งเป้าหมายอันเดียวกันนี่ นี่ก็มีแต่จะส่งเสริมกำลังของกันและกัน ให้ มีกำลังมีความขยันความหมั่นความเพียรยิ่งขึ้นไปมากกันก็ไม่เสียหายอะไร เหมือนกับพายเรือพายเรืออย่างนั้น ถึงจะมากคนกันก็ไม่เสียหายอะไรก็ต่างก็ช่วยส่งเสริมกำลังของกันและกันรวมผนึกให้ มีเป็นพลังยิ่งขึ้นไปเรือก็สามารถที่จะพุ่งได้ไปถึงจุดหมายไปเป้าหมายได้ ถ้าหากว่ามากกันต่างคนก็ต่าง นี่ อยากพายก็พายไม่อยากพายก็เอาตีนไปลาไปลาน้ำ ไอ้อย่างนั้นมากกันอันตราย เราไม่ต้องการให้ อันตรายเกิดขึ้นสิ่งใดเป็นอันตรายก็อย่าทำเป็นคนที่เอาตีนลาน้ำมันขี้เกียจก็ต้องให้มันก็เนี่ยมีขี้เกียจก็ต้องแจวมันขี้มันแค่มันขี้เกียจสักขนาดไหนก็ต้องพาย เพราะในวงการนักบวชในวงการพระศาสนาเป็นวงการที่ต้องตะเกียกตะกายเพื่อบรรลุเป้าหมาย เป้าหมายในที่นี้ความขี้เกียจก็ต้องการให้ผ่านไปให้ผ่านความขี้เกียจไป การเห็นแต่หลับแต่นอนก็ให้ผ่านไปสิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นเครื่องถ่วงเครื่องดึงทั้งนั้นไม่ให้บรรลุเป้าหมายได้ ในเมื่อไม่กำจัดเครื่องพวงไอ้เครื่องพูไอ้ในห่วงเครื่องไอ้พูไอ้ทวงเครื่องดึง นี่ก็ พูดถึงเรือก็สามารถที่จะพุ่งไปได้หรือแล่นไปได้ในเมื่อมีการพยายามที่จะเกี่ยวไปหรือพายไป จึงให้พากัน ให้พากันตั้งใจให้พากันมุ่งมั่น อย่าไปสนใจกับเรื่องอะไรต่อมีอะไรภายนอก เรื่องอะไรต่อมีอะไรภายนอกคนภายนอกคนโลกเขาสนใจกันมากแล้ว นี่ นี่เราเป็นคนภายในเป็นคนวงใน เป็นวงใน ในสถาบันของนักบวชเรียกว่าวงในสถาบันของนักบวช สถาบันของนักบวชมีอยู่สองอย่างนักบวชร่างกายนักบวชจิตใจ นักบวชร่างกายก็หมายความว่าโกนผมเอาผ้านั้นอันนี้มาห่มแล้วก็ตั้ง อะไรตั้งใจปฏิญาณว่าจะปฏิบัติ ใน ตามหลักธรรมหลักวินัยไปปฏิบัติอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น ในลักษณะนี้แล้วก็เป็นที่ยอมรับของกลุ่มยอมรับของคณะสงฆ์ว่าเป็นผู้นี้เป็นผู้ที่ตั้งใจ นี่เรียกว่าบวชกาย นี่เรียกว่าส่วนบวชใจนั่นเป็นอีกลักษณะหนึ่ง บวชใจก็หมายความว่าบวชออกจากเครื่อง บวชออกจากของร้อนทั้งหลาย นี่รูปก็เป็นของร้อนเสียงก็เป็นของร้อนกลิ่นก็เป็นของร้อนรสก็เป็นของของร้อนอารมณ์ทั้งหลายเป็นของร้อนทั้งนั้น นี่ บวชใจก็หมายถึงว่าเอาใจพยายามที่จะเอาใจออกจากของร้อนนั้นๆทำไมจึงว่ารูปของร้อนนี่ตาเห็นรูปถ้าหากว่านี่เกิดความยินดีขึ้นมามันก็เกิดความกระสับกระสับกระส่ายนั่นความร้อนมันเผาเกิดความยินร้อนร้อนยินไล่ขึ้นมามันก็กระสับกระส่ายร้อนรนนั่นความร้อนมันเผา นี่ความร้อนไออารมณ์ทั้งหลายเป็นของร้อนทั้งนั้นแต่อารมณ์ที่ชอบใจรูปที่ชอบใจรูปที่ไม่ชอบใจ ไอ้ในรูปไม่ชอบใจมันเผาจิตเผาใจได้ทั้งนั้น นี่ นี่ละนักบวชก็มุ่งในการที่จะสลัดของร้อน นี่ที่มีอยู่ในจิตในใจ ให้ให้มันหลุดออกไป ด้วยความเพียรด้วยความพยายาม การที่จะสลัดของร้อนที่มีอยู่ในจิตในใจให้หลุดออกไปนั่นต้องอาศัยความสำรวมทางตา ตามองอะไรก็สำรวม เพราะความเคยชินของเราเคยชินในการที่ปฏิบัติรู้ว่าคอยตามกิเลสอยู่ตลอดเวลา ตามันเห็นให้ใจมันอยากดูอะไรกิเลสมันอยากดูอะไรตามันก็ บางทีสิ่งที่เขานั้นได้อยากดูนั่นเขาปิดมันก็ยังอยากตามันก็อยากดูด้วยอำนาจของกิเลสมันบีบบังคับให้ตาส่ายไปในทางที่มันต้องการ มันเป็นอย่างนี้ นี่ต้องสำรวมให้ดีต้องตานี่ นี่สิ สำรวมให้ดีสำรวมตาให้ดีสำรวมหูให้ดีสำรวมจมูกให้ดี พระพุทธเจ้าท่านว่าไม่มีความจำเป็นก็ไม่ให้ดูไม่มีความจำเป็นไม่ให้ไม่ ไม่ ไม่ให้ฟังถ้าก็มีความจำเป็นไงไงจะทำยังไงไม่มีความจำเป็นไงจะดูก็ให้ดูแต่อย่าให้แต่อย่าไม่พูด ไม่เกี่ยวข้องไม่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 สนทนาด้วย มีความจำเป็นจะสนทนาจะทำยังไงก็สนทนาก็ให้มีความสำรวมให้ดี คือมีสติตั้งความสำรวมไว้ในใจ อันนั้นสักแต่ว่ากองกระดูกเท่านั้น อันนั้นน่ะสักแต่ว่าหนังห่อเนื้อเนื้อหุ้มกระดูกเท่านั้น ทำความสำรวมไว้ให้ดีในลักษณะนี้จึงเรียกว่าทำความสำรวมไว้ให้ดี ถ้าหากว่าไม่ทำความสำรวมอันนั้นเราก็ จะ สิ่งที่เราเกี่ยวข้องนั้นน่ะจะกลายเป็นของร้อนมาเผาจิตเผาใจ จึงว่าชีวิตของนักบวชเป็นชีวิตที่ต้องต่อสู้ ต้องต่อสู้อยู่ตลอดต้องต่อสู้หนักและต่อสู้อยู่ตลอดกาล เพราะกิเลสมันไม่ได้พักรบกิเลสมันไม่ได้พักร้อนกิเลสมันไม่มีวันอาทิตย์วันวันเสาร์นี่ นี่ ในเมื่อกิเลสมันไม่มีวันวันอาทิตย์วันเสาร์และมันไม่พักร้อนอย่างนี้และนักปฏิบัติที่จะเอาชนะกิเลสจะไปพักรบพักร้อนได้อย่างไร จึงต้องมีความเพียรจึงต้องมีความพยายาม มีความเพียรความพยายามก็ให้ติดต่อ นี่ตรวจดูเสมอความเพียรของเราแต่ละวันแต่ละวันที่ผ่านมีมีผ่านมามีความบกพร่องอย่างไรมีความบกพร่องตรงไหน นี่ความบกพร่องนั้นมีลักษณะอย่างไรในเมื่อเราเห็นความบกพร่องของเราแล้วก็ตั้งใจที่จะแก้ไขความบกพร่องแก้ไขที่เราบกพร่องนั้นๆให้หมดจากความบกพร่อง ไม่ให้มีความบกพร่องอย่างนั้นอีกนี่จึงเรียกว่าเป็นนักปฏิบัติมาผู้มุ่งในการที่จะก้าวหน้า ถ้าหากว่าไม่มุ่งในการที่จะแก้ไขไม่ตรวจดูความบกพร่องของเจ้าของแล้วแล้วจะก้าวไปได้อย่างไรในที่สุดมันก็ย่ำอยู่กับที่การย่ำอยู่กับที่ก็คือการถอยหลังนั่นเอง ในเมื่อถอยมีแต่ถอยหลังถอยหลังนี่ ในที่สุดมันไปมีไปสะดุดอะไรสักหน่อยมันล้มกิเลสมันก็เหยียบทันทีนะกิเลสมันคอยหาโอกาสอยู่เสมอมันไม่ได้เมตตาปราณี แม้แต่จะบำเพ็ญเป็นนักบวชคนศีรษะกิเลสมันก็ไม่ยกไว้ให้ มันเหยียบทั้งนั้น จึงว่าชีวิตนักบวชเป็นชีวิตที่ต้องต่อสู้มากๆขาไอ้นี่จึงว่าในเมื่อใครมุ่งที่จะเป็นนักบวชให้รู้ไว้ก่อนว่าชีวิตนักบวชเป็นชีวิตของนักต่อสู้เป็นชีวิตที่ ที่ทุกข์ยากลำบากมาก คำว่าทุกข์ยากลำบาก อันนี้ก็คือการต่อสู้กับกิเลสของเรานั่นเอง คำว่าไม่ต้องทำมาหากินอะไร นี่ นี่ใบนี่อันนี้อย่าคิดว่าเป็นเรื่องสบาย เพราะการเรื่องทำมาหากินมันจะยากอะไรแม้แต่สุนัขมันก็ยังทำมาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องและมันก็ยังเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไอ้เต้าของมันได้ คนเราทั้งคนนี่การหาอยู่หากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องไม่เป็นของยากเลยเย็นว่าโลกทั้งโลกนี่ที่เกิดมาจะสมมติเป็นสัตว์ใดๆนี่เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเขาสามารถทั้งนั้น จึงว่าไม่ใช่งานหนัก งานหนักก็คืองานเอาชนะจิตใจของเรานี่งานหนักก็คือการในงานที่เอาชนะกิเลสที่มีอยู่ในจิตในใจของเรานี่เอาชนะเขาให้ได้ เหมือนกันนักต่อสู้นี่ เอาชนะคู่ต่อสู้ให้ได้ เอาจนกระทั่งคู่ต่อสู้มันต้องหามลงจากเวทีนี่เอาขนาดนั้นจึงเรียกว่าเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้า ลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าก็หมายความว่าชนะคู่ต่อสู้ได้ชนะข้าศึกคือกิเลสได้อันนั้นคือสาวกของพระพุทธเจ้าได้ ถ้าหากว่า ยังเป็นนักบวชเฉพาะ ไอ้ไอ้โกนผมแล้วก็ในแล้วก็นุ่งใส่ผ้ากายผ้าผ้าใหญ่ผ้าผ้าใหญ่กาสาวพัดอันนี้ เป็นนักบวชลักลักในเป็นนักบวชมาเป็นนักบวชเฉพาะเปลือก ถ้าหากว่าเทียบใน เป็น ต้นไม้ก็ยังเป็นเปลือกของต้นไม้ยังไม่เป็นกะพี้ยังไม่เป็นแก่น การที่จะทำให้เป็นนักบวชเข้าถึงกะพี้ก็หมายถึงว่ามีความสำรวมใจให้ยิ่ง นี่สำรวมใจให้ยิ่งใจของเรานี่อยู่กับกายอยู่กับใจอยู่กับกายอยู่กับใจอยู่กับใจอยู่ก็อยู่กับกายอยู่กับใจนี่เรียกว่ารวมเข้าหาภายในคือในหนังในในเปลือกเข้าไป จนกระทั่งมีความแน่วแน่เป็นอันหนึ่งอันเดียวอันเดียวกันรวมเข้าถึงจิตนี่จึงเรียกว่าเป็นนักบวชที่เข้าถึงแก่น นักบวชกับพี่มันก็ให้นักบวชนักบวชเปลือกก็ไปเป็นมันก็อยู่กับเปลือกอยู่กับผ้าผ่อนทนสบาย นักบวชที่เข้าถึงเป็นนักบวชกับพี่ก็หมายถึงว่าเป็นนักบวชที่มีศีลสมสมดุสายสมบูรณ์ มีความสำรวมในกายในใจความสำรวมในกายในใจเรียบร้อย นี่ไม่ออกจากกายไม่ออกจากใจของเรานี่เป็นนักบวชที่เข้าถึงกับพี่กับพี่ก็เป็นประโยชน์สามารถทำบ้านทำเรือนได้เหมือนกัน นักบวชที่เข้าถึงแก่นก็หมายถึงว่ารวมจิตรวมใจเข้าถึงใจ รวมจิตรวมใจเข้าถึงใจ ก็เรียกว่าเป็นนักบวชเข้าถึงแก่นแก่นของนักบวชก็คือใจข้าก็คือการเข้าถึงใจนี้เอง จึงว่าการปฏิบัติธรรม นี่ก็คือการเข้าหาใจนี่หมายถึงเข้าหาแก่นใจของเราก็มีทุกคน แต่ที่นี่ไม่มีโอกาสที่จะเข้าถึงใจเข้าเอเอ เข้าถึงเข้า ถึงใจได้ก็เพราะมีเครื่องอะไรกีดขวางอยู่มากเครื่องกีดขวางคืออะไรก็คือสิ่งที่เราชอบใจสิ่งที่เราไม่ชอบใจ เรื่องที่ถูกใจเรื่องที่ไม่ถูกใจเรื่องใดเรื่องเสียเรื่องลาภเรื่องยศเรื่องโลกทั้งหลายอันนั้นนะมันกีดขวางจิตใจไว้ การกีดขวางกระแสของใจไว้ไม่ให้ส่องเข้าไปหาถึงใจนี่ นี่การปฏิบัติธรรมก็คือการกำจัดออกเสียซึ่งในเครื่องรุงรังที่ใจของเราไปหาเก็บ เนี่ยเขาหาไม่เขาไปหาเก็บเอามาใส่จิตใส่ใจอันนั้นน่ะใช่ ทำสลายออกไป สลัดมันทิ้งโยนมันทิ้งปล่อยวางให้หมดนี่ในเมื่อสลัดมันทิ้งปล่อยวางมันทิ้งโยนทิ้งให้หมดยังเหลือแต่ใจเรียกว่านักบวชเข้าถึงแก่น จึงว่านักบวชก็มีหลายหลายระดับ นี่ในเมื่อเราเป็นนักบวชในนักบวชนักเราไปเข้าถึงความเป็นนักบวชลักษณะไหนนักบวชนักบวชประเภทใดก็ให้พากันมองแล้วก็ให้พากันตอบตนเอง ในเมื่อตอบตนเองแล้วจะ พอใจในการเป็นในนักบวช แต่เพียงเปลือกหรือเพียงกระพี้หรือว่าจะต้องการจะเป็นนักบวชให้แก่นของนักบวชจริงๆอันนี้ก็ให้พากัน พิจารณา จึงว่าอยู่ด้วยกันมากๆต้องสร้างต้องระมัดระวังให้ให้มาก ถ้าหากว่าอยู่ด้วยกันมากความใช้ระมัดระวังน้อยนี่ มันก็ จะเป็นเหตุให้ เกิดความไม่สงบขึ้นภายในวัดได้ เพราะคนหนึ่งน้อยหนึ่งคนหนึ่งน้อยหนึ่งสิบคนยี่สิบคนมันก็ มันก็หลายสิบขึ้นมาไอ้ความไม่สงบมันก็มากขึ้น จึงว่าหลังจากการปัดตากแล้ว นี่หลังจากการปัดตากแล้วข้อไปจิตการข้อวัด ใดๆไม่มีนี่อย่าไปมาหาใจใจอย่าตัวอย่าเกี่ยวข้องซึ่งกันและกัน ทางเดินจงกรมอยู่ตรงไหนไปตรงนั้น นี่หัดเราให้มุ่งอยู่กับทางเดินจงกรม ถ้าหากว่าเราไม่จริงจังหัดเราให้มุ่งอยู่กับทางเดินจงกรมแล้วกิเลสมันจะจูงจมูกพระ กิเลสมันจะจูงหูพระ นี่มันจะจูงไป ไปไม่มีเป้าหมาย จูงไปให้ละเลยจากข้อปฏิบัติจูงไปให้ละเลยจากการประกอบความภาคความเพียรนี่ ถ้าหากว่าเราไม่จริงจังความจริงจังนี้ล่ะเป็นการ ทำลายกิเลสตัวที่มันจะจูงเราไปในทางที่หละหลวมในข้อปฏิบัติ นี่คำว่าฆ่ากิเลสต้องฆ่าทุกขั้นตอนความจริงจังความขยันความหมั่นความเพียรเป็นธรรมที่จะทำลายกิเลสทั้งนั้น ต้องทำลายต้องตั้งแต่ตั้งแต่เลี้ยวลิ้วล้อต้องทำลายแต่ไอ้ตัวพลทหารถ้าหากว่าพลทหารก็ไม่สนใจเราเป็นพลทหารมุ่งแต่ที่จะเอาจอมพลมัน นี่มันก็ไม่มีโอกาสที่จะเจอจอมพลสักทีเพราะมองไปทางไหนก็เห็นแต่พลทหาร เพราะจอมพลของเขานี่เขาไม่ออกมาแสดงตัวง่ายๆดอกเพราะไอ้เขามีรูอยู่ล้อมีไงไอ้ลูกน้องมาก ต้องกำจัดมันแต่ริ้วล้อกำจัดมันตั้งแต่พลทหารกำจัดมันแต่ตัวเสนาไอ้ ไอ้ ตัวน้อยๆตัวนี้ นี่ในเมื่อนี่พลทหารตัวเล็กตัวน้อยมันหมดแล้วมันก็มีโอกาสที่จะไปเจอหัวหน้านายทัพ นี่เจอหัวหน้านายทัพในในจอมจอยใน ในจอมทัพได้ ในเมื่อเห็นหน้าจอมทัพนายทัพเมื่อไหร่เมื่อนั้นก็บิดคอมันทันที นี่ของเรามีพร้อมแล้วมีพร้อมทั้งสติธรรมมีพร้อมทั้งปัญญาธรรมนี่แล้วเรื่องของนายทัพคือตัวกิเลสมันก็เรื่องของ เรื่องของ ไม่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 มีตัวไม่มีตนอะไร เรื่องของ ที่ไม่มีอะไรที่จะเป็นสาระแก่นสารอะไร จึงว่าตัวเสนาตัวนี้มันสำคัญไอ้ตัวลูกน้องตัวนี้มันตัวสำคัญ แก้ไข เป็นลำดับเป็นลำดับละถอนเป็นลำดับลำดับ ในที่สุดก็มีโอกาสที่จะเข้าถึง เข้าแก่นของธรรมได้ ตัวเล็กตัวน้อยตัวนี้แหละมันปกปิดธรรม แล้วมันปกปิดหัวหน้า เราก็ไม่มีโอกาสที่จะเจอหัวหน้าและไม่มีโอกาสที่จะต่อสู้กับหัวหน้าและก็มีโอกาสที่จะไม่มีโอกาสที่จะเอาชนะหัวหน้าได้ นี่ แม้แต่ลูกน้องของเขาเราก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะแล้วจะไปต่อสู้การหัวหน้าเขาได้อย่างไร ในที่สุดมันก็เป็นนักบวชเพียงแต่เปลือก ของต้นไม้ เอาไปทำสินค้าอะไรก็เป็นสินค้าที่ไม่มีค่าไม่มีราคาเพราะจะเอาไปทำบ้านทำเรือนก็ก็ไม่ ทำบ้านทำเรือนก็ไม่ได้ จึงว่าพรุ่งนี้จะมีการบวชกัน ผู้ที่จะบวชใหม่ก็ให้มีความระมัดระวังมีความสำรวมให้ดี อย่าปล่อยเกิดไปเพ้อมองเอง คำว่าศีลศีลก็ก็คือตัวของเราเนี่ยมีความระมัดระวัง ไม่ไม่ปล่อยตาไม่ปล่อย ไม่ ไม่ปล่อยกิริยามารยาท ศีลคือการไม่ปล่อยกายไม่ปล่อยวาจาไม่ปล่อยใจ ศีลก็คือการสำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจไม่ปล่อยไปตาม อารมณ์ นี่คือศีลคือความสำรวม ศีลนั้นไม่ใช่สอสระอีจึงเป็นศีล ศีลก็คือกายของเรานี่สำรวมไว้ให้ดีวาจาของเรานี่สำรวมไว้ให้ดีใจของเรานี่สำรวมไว้ให้ดี มีความสำรวมมีสติสำรวมนี่เรามีศีล จะศีลห้าศีลแปดศีลสองศีลศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดอะไรก็ช่างศีลนั่นก็คือกายและจิตเท่านั้น ศีลห้าก็ถ้อยสิกขาบทห้าอะไรห้าศีลห้าก็แค่ข้อห้ามห้าศีลแปดก็ข้อห้ามทั้งแปดศีลสิบก็ข้อห้ามสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดล้วนแต่เป็นข้อห้ามทั้งนั้น ข้อห้ามอะไรข้อห้ามกายข้อห้ามใจ ห้ามกายห้ามใจวิธีวิธีการที่จะห้ามใจห้ามห้ามกายห้ามใจก็มีการ มีสติดูแลกายดูแลใจของเรานี่เอง ในเมื่อดูแลกายดูแลใจของเราไว้ดีแล้วกายของเราใจของเราก็ไม่ไปละเมิดสิกขาบทหรือ โทษที่พระพุทธเจ้า สิกขาบทที่พระพุทธเจ้ากำหนดเป็นโทษนั้นๆเราก็ไม่ไปละเมิด